ลงทุนน้อย มีกำไรงามกับที่ดินเพื่อการเกษตรที่ออกโฉนดได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ loeiland ที่ดินสวยบรรยากาศดีในราคาเจ้าของขายเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในอำเภอภูเรือ เป็นที่ดินสวยน่าอยู่มากๆ ก็เลยอยากจะมาแนะนำกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นที่ดินเพื่อการเกษตรที่สามารถซื้อขายได้และออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดได้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ สิบเอ็ด ไร่ใกล้เขา มีบรรยากาศดี ติดถนนคอนกรีต เข้าออกสะดวก มีไฟฟ้าผ่าน ภายในเป็นทุ่งนาข้าวและที่ราบบางส่วนที่ถมไว้ให้แล้วประมาณงานกว่าๆ สามารถปลูกบ้านสวนที่น่ารักได้เลยนะคะ รอบๆพื้นที่ใกล้เขามีบรรยากาศดี อากาศสบายๆ โดยเฉลี่ยมีอุณหภูมิทั้งปีอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา มีสภาพดินดีค่ะ สามารถปลูกพืชได้หลายชนิด ซึ่งพืชที่นิยมปลูกได้แก่ อันดับหนึ่ง แก้วมังกร ซึ่งที่อำเภอภูเรือเป็นจุดขายรายใหญ่ของประเทศที่มีชื่อเสียงที่มีรสชาติดี มีความหวาน กรอบอร่อยที่ได้รับความนิยมระดับประเทศ และยังเป็นจุดส่งออกไปทั่วประเทศเลยค่ะ ซึ่งในแต่ละปีจะได้ราคาขายค่อนข้างดี ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างงามในทุกๆปีค่ะ อันดับที่สองคือทุเรียน เป็นทุเรียนหมอนทอง ซึ่งจากการทดลองปลูกแล้วสามารถให้ผลผลิตดี ที่กำลังได้รับความนิยมที่ส่งขายภายในพื้นที่และขายตามจังหวัดต่างๆมาหลายรุ่นแล้วค่ะ ที่ได้ราคาที่ดีตามท้องตลาดมาโดยตลอดในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยค่ะ อันดับที่สามได้แก่มะคาเดเมีย ที่เป็นอีกพืชที่กำลังมาแรง ซึ่งในส่วนผลผลิตที่นำมาจำหน่ายที่นิยมรับประทานกัน มีทั้งเปลือกกะลาซึ่งขายในกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท และแบบกระเทาะเปลือกที่มีราคาขายในกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป เช่น สบู่ถ่านกะลาราคาจะอยู่ที่ก้อนละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และมะคาเดเมียออยล์ราคาอยู่ที่ลิตรละ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท ที่ได้ราคาสูงมากเลยทีเดียวค่ะ พืชชนิดนี้เป็นพืชที่ดูแลง่าย ทนแล้งทนต่อโรคที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่นิยมปลูกในเขตอำเภอภูเรือที่น่าสนใจมาก ที่สำคัญการแข่งขันการตลาดยังมีน้อยกว่าพืชชนิดอื่น ที่ปลูกได้เพียงไม่กี่ประเทศทั่วโลก ที่กำลังการผลิตยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ จึงทำให้พืชชนิดนี้มีราคาดีมาโดยตลอดในทุกๆปี และยังมีตลาดรับซื้อรองรับในพื้นที่อีกหลายจุดที่ได้ในราคาที่ดีมาก ที่สามารถทำกำไรได้ให้กับเกษตรกรอย่างงดงามเลยค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นอกจากเหมาะสมกับการปลูกพืชเศรษฐกิจได้หลายชนิดแล้ว ยังเป็นที่ดินที่อยู่ในตัวอำเภอที่ใกล้ชุมชน มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าผ่าน เดินทางเข้าออกสะดวกสบายใกล้ตลาดสด เซเว่น โลตัส ปั๊มน้ำมันปตทเดินทางเพียง สาม นาทีก็ถึงนะคะ และยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่ขึ้นชื่อในเรื่องความสวยงามในอำเภอภูเรือหลายแห่งที่ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้เดินทางมาเพียง ห้า นาทีก็ถึงเช่น จุดแรก อุทยานแห่งชาติภูเรือที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ มีทิวเขาสลับซับซ้อนและมีบรรยากาศดีมาก โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนสูดอากาศที่บริสุทธิ์ ชมความงามตามธรรมชาติได้อย่างลงตัวเลยค่ะ จุดที่สอง วัดพระกริ่งปวเรศ เป็นอารามหลวงอันศักดิ์สิทธิ์ที่สลักด้วยไม้สักทั้งหลังอย่างสวยงามตระการตา ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอภูเรือ เป็นสถานที่ยอดนิยมนมัสการแก่บุคคลทั่วไปรวมถึงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ให้ความสงบทางด้านจิตใจที่มีความสวยงามน่าประทับใจมากเลยค่ะ จุดที่สาม ไฮตากแลนด์ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มีภูมิประเทศที่โดดเด่น มีทิวเขาสลับซับซ้อนที่สวยงามมาก ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศที่ยอดนิยมที่มีบรรยากาศดี ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ดินแปลงนี้มากเดินทางเพียง ห้า นาทีก็ถึง จึงถือได้ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่มีสภาพแวดล้อมที่ดี ที่มีความสวยงามใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง ซื้อแล้วสามารถมาพักผ่อนตากอากาศได้นะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้ชุมชน ใกล้เขา บรรยากาศดี ไม่ไกลถนนทางหลวง มีไฟฟ้าผ่าน ใกล้ตลาดสด เซเว่น โลตัส เดินทางเพียง สาม นาทีก็ถึงมีความสะดวกสบาย เดินทางเข้าออกสะดวกติดถนนคอนกรีต จะซื้อไว้ทำบ้านสวน ทำบ้านพักตากอากาศ ทำสวนผลไม้ที่สามารถสร้างกำไรจากผลผลิตได้เลยค่ะ หรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตได้นะคะ เพราะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินการเกษตรที่สามารถออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดได้ ที่ขายในราคาที่ต่ำกว่าแปลงอื่นที่อยู่ในเขตอำเภอภูเรือ ที่มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ ซึ่งขายยกแปลงในราคาไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น สนใจทักทายสอบถามคุยราคากันได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินสวย ทำเลดี บรรยากาศดี ในราคาเจ้าของขายเอง สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ